ยวสกู๊ปอะไรได้ mosbank สัมภาษณ์เดี่ยวข้างในก็ได้ เดี๋ยวรอก่อนอ่ะไมค์รวมก่อน
เออ คอยพูดไปเลยเล่น เอาพูดหน่อยเอาจริง
EP 5 นะครับก็เป็นการเต้นรำในฝันของหลายๆคน ไม่รู้ว่าหลายๆคนไหมแต่หนึ่งในนั้นเป็นผม
<laughs>
ผมรู้สึกว่าแบบ EP 5 มันคือการตอบโจทย์คำว่าโรแมนติกมากๆ คือซีรีส์ชองของเรามันคือโรแมนติกใช่ไหมครับ แล้วมันมีการเต้นรำแล้วก็เป็นเต้นรำที่มี love scene ด้วย ก็เป็นอะไรที่ใหม่ๆสำหรับวงการวายก็คิดว่าน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอีกซีนหนึ่งที่แฟนๆน่าจะชอบกันครับ
มาชอบที่ซีตอนนี้ก็คือมันจะฟินกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ฟินกว่าเดิมไหม
เอาจริงๆมันเป็นสิ่งที่ผมไม่คิดว่าชีวิตจริงผมจะแบบจะได้ทำอะไรเงี้ยแต่พอได้ไปทำในซีรีส์ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่โรแมนติกดี ก็มั่นใจว่าผู้ชายแบบ90%ไม่เคยเต้นรำ กับคนรักของตัวเองในชีวิตจริง
เฮ้ยแม่ฉันก็เคย ของแม่ฉันเป็น10%นั้น
ไม่แล้วตอนเต้นรำอ่ะเธอไปเรียนหัดเต้นรำเพิ่ม
เออ
ที่ Hunter Village
เรียน Hunter Village เออก็
คือแอบมาซ้อมกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช
ใช่ครับเต้นรำก็ทุกอย่างที่เราทำในซีรีส์ทั้งหมดเลยขี่ม้าว่ายดำน้ำเต้นรำ
่แล้ว คือเรียนที่นี่เหรอ
ก็ที่นี่
<laughs> คือขี่ม้ามีเรียนที่นี่ด้วย
ไม่ ไม่ใช
มีเขินกันไหม่
อะไรนะ
มีเขินกันไหม
เล็กน้อย
เล็กน้อยครับ
บางทีเขายิ้มน่ารักแล้วก็เขิน
เออ แต่ว่าชอบรอยยิ้มของเขาตรงไหนดีกว่า เออเออนะ
ชอบทางหน้านะ
อ่า
เขาการันตีเองผมไม่ได้อะไรนะครับ
จริงๆพอ EP ต่อไปมันก็จะเริ่มแบบโรแมนติกขึ้นกว่าเดิมมาก
ผมรู้สึกว่าไม่ได้โรแมนติกขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าจะมีอย่างอื่นแทรกแซงเข้ามาเยอะขึ้นกว่าเดิมความเข้มข้นมันอัดแน่นมากขึ้นผมรู้สึกว่า เรื่องเนี้ยความโรแมนติกมันไปสุดแล้วของมัน แล้วแต่ว่ามันจะมีอย่างอื่นเข้ามาเสริมมันทำให้รู้สึกว่ามันโรแมนติกมากขึ้นแต่จริงๆแล้วมันสุดมาตั้งแต่แรกแล้วมันก็โรแมนติกมากๆแซ่บมากๆมาตั้งแต่แรกแต่ว่า EP ต่อๆไปอ่ะมันเขาเรียกว่าเหมือนเรา เขาเรียกว่าเคี่ยวน้ำ อะไรสักอย่างหนึ่งให้มันเข้มข้นมากขึ้น น้ำอะไร
บัวลอยก็ได้บัวลอยฉันชอบกินบัวลอย
อาบัวลอย อย่างเราเคี่ยวน้ำบัวลอยให้มันเข้มข้น ทุก EP มันก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆใช่ใช่ใช่
คือพี่เขาใส่ผมอยากจะอุปมาอุปไมย
แต่พูดไม่เป็นไม่รู้ศัพท์
จริงๆชื่นชอบตัวละครของเราทั้งสองคนยังไงดีกว่า
โอ้ยชอบชอบเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าผมเป็นตัวละครได้ผมคงจะแซ่บมาก
เออ
แล้วพี่ๆแบบอาจจะคงจะแบบหลงรักผมไปแล้ว
อ่า
คนที่ ดูสัมภาษณ์นี้อยู่ก็คงจะคลั่งไคล้ผม แต่จริงๆแล้วผมมันไม่ใช่ จริงๆแล้วผมเป็นคนรักเดียวใจเดียวแล้วก็เรียกว่าไม่ค่อย เจ้าชู้แล้วก็เล่นหูเล่นตาไม่ค่อยเก่งเหมือนในเรื่องเท่าไหร่
ดูหน้าคนข้างๆใส่หัวเลยอะ
<laughs>
ส่วนตัวละครผมรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่น่าเอ็นดูมากแบบมันน่ารักแล้วก็เหมือนเราในประมาณ10 ปีที่แล้วที่แบบยังไม่ได้เข้าใจโลกอะไรมากมายแล้วก็เหมือนแบบ
ตอนนี้แบงค์อายุ 25
ก็ประมาณ15เหมือนคนอายุ15ที่แบบกำลังแบบอยากรู้ว่าความรักคืออะไรอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะใครที่อยากมาดูแล้วก็ย้อนวัยตัวเองแบบ remind ถึงตัวเองตอนนั้นอะไรเงี้ยก็สามารถเข้ามาดูได้มันก็จะเป็น mood แบบวายแบบน่ารักน่ารักตอนฝึกงานอะไรเงี้ยครับ ใช่ผมเชื่อนะว่าหลายๆคนที่นั่งอยู่ตรงนี้หรือว่าที่ฟังอยู่อ่ะน่าจะเคยฝึกงานแล้วก็อาจจะทำงานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอ่ะหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในซีรีส์เรื่องเนี้ยอาจจะเคยเกิดขึ้นกับทุกๆคนก็ได้เพราะฉะนั้นมันก็เขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งที่จะสามารถทำให้ relate กันได้ระหว่างคนดูกับซีรีส์ครับ
เราเคยเจอเหตุการณ์จริงๆแบบนี้ไหมคะ
เคยเต้นรำ
เต้นกับใคร เต้นกับใคร
เคยเต้นรำบ้างครับเล็กน้อยตอนไปต่างประเทศเลย
เราเคยเรียนตอนเต้นรำ
ไม่เคย แต่ก่อน เรียกว่าพอไป fan meeting อะไรเงี้ยพอมาเห็นมันสวยดีแบงก์ก็ชวนว่าเอ้ยฉันเห็นคอนเทนต์นี้อ่ะมันเต้นรำน่ารักดีเราที่เนี่ยมันเหมาะกับการเต้นรำด้วยชุดเราด้วยวันนี้ลองเต้นรำดูไหมอะไรเงี้ย
แล้วตอนนั้นเราไปที่ประเทศอะไรนะ
อิตาล
อิตาลี
ี ใช่
แล้วที่อิตาลีอ่ะเขา ผมเห็นแบบเขาเรียกว่าคนแบบแม่แม่คนที่แก่แบบประมาณ90เป็นผู้ชายผู้หญิงเดินจับมือกันแล้วเขาก็เหมือนเต้นกันอะไรเงี้ยแล้วเขาก็
ใช่ใช่ใช่
แบบให้อีกคนนึงหมุนอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกอุ้ยโรแมนติกจังเลยทำไมเป็นเมืองที่โรแมนติกขนาดนี้อะไรเงี้ยเราก็ชวนมอสว่าอยากทำบ้างอยากเต้นรำแบบนั้นอะไรเงี้ย แล้วก็ทำลงในโซเชียลปรากฏว่าคลิปนั้นอ่ะเป็นคลิปที่ยอดวิวเยอะที่สุดที่ผมเคยทำมาเลย
เออ
ก็สามารถเข้าไปดูได้มันเป็นอีกหนึ่งวายที่ผมรู้สึกว่าแฟนๆ น่าจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเต้นรำอาจจะต้องเป็นมอสแบงค์อะไรเงี้ย
เอาจริงผมบอกขอแก้ข่าวหนึ่งอย่างตอนเรื่องที่แล้วอ่ะผมบอกว่าอย่าให้แฟนๆซื้อดอกไม้มาผมรู้สึกว่ามันเสียดายเงินมันเปลืองเงินโดยใช่เหตุอะไรเงี้ยแต่ตั้งแต่ผมไปต่างประเทศมา
ใช่
ผมเห็นแบบคนสูงอายุที่เขาเดินจูงมือกันอ่ะผู้หญิงทุกคนเกือบทุกคนละกัน 99% จะถือดอกไม้
ใช่
จริงเหรอ
แล้วน่ารักมากคือ
ใช
แล้วคนที่ให้อ่ะก็คือคุณลุงที่แบบแก่ๆแล้วแบบว่าซันแบบเป็น
่ คุณลุง
feel ให้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ถือไปด้วยการเดินต้อยต้อย่
ใช่ ใช
รู้สึกว่าอุ๊ย
แต่เราก็ไม่
วายดีจัง
ได้เห็นเขาตอนที่เขาให้กันหนักนะแต่ว่าเราก็เห็นว่าอุ้ยมีแบบคุณยายเขาจะถือดอกไม้เกือบทุกคนเลยแล้วก็คุณตาเขาจะถือกระเป๋าให้คุณยายอะไรเงี้ยตั้งแต่วันนั้นมาผมก็รู้สึกว่าขอเปลี่ยนคำพูดแล้วกันว่าใครที่จะซื้อดอกไม้มาแบบเรายินดีมาก
ใช่
ก็ให้ตลอด
เออจริงๆในคอนเทนต์ตอนนั้นน่ะบรรยากาศมันก็ได้แล้วก็สถานที่มันก็ได้เนาะตอนที่แบบเต้นกันตอนทำคอนเทนต์มีคุยอะไรกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เพราะว่า moment ตรงนั้นมันได้มากมันโรแมนติกมากไง
ไม่มี ไม่มีคุยกันทั่วไปคุยกันทั่วไป
มัน อ๋อก็ไม่ได้มีเนาะแต่มีลงรูปไปบ้างนะไปส่องส่องดูได้ช่วงนั้น
เออ เออ
เราก็คุยกันทุกวันอยู่แล้วไม่รู้จะคุยอะไร
บอกรักกันทุกวันใช่ไหมคะ
<laughs> พูดได้เหรอเรื่องแบบนี้
อะไรนะ
มันรู้กันสองคน
พูดได้พูดได้ตอนนี้ก็เราพูดกันสองคนไม่ได้ยิน
อ๋อเหรอ
ไม่ได้ยิน
ปิดหูนะ
เออ
ก็มีบ้าง
เออส่วนใหญ่ใครเป็นคนบอกรักใครก่อน
พูดว่าอะไรนะ
ว่าอะไรบอกรักให้ก่อนเหรอเห็นแบงค์จะเป็นคนบอกรักเราก่อนดิ
อะไรนะ
แบงค์ชอบบอกรักผมก่อน
อ๋อ
ปากหนักเหมือนหินนะ ต้องหาอะไรทุบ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 
เอาจริง
ต้องทุบก่อนใช่ไหมถึงจะได้ยิน
ไม่เราบอกเขาตลอดแหละแต่เขาคงไม่ได้ยิน
อ่า
โอ้
ลองบอกในเราบอกให้ทุกคนได้ยินหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เราบอกในความรู้สึกของเราไง
เออ
การกระทำของเราทุกครั้งทุกอย่างที่เราทำกับเขาแปลว่าเราบอกรักเขาไปแล้ว
ไม่แล้วเราได้ยินไหมเราได้ยินไหม
อะไรนะครับ
ได้ยิน
ต้องประกาศออกสื่อ
เออไม่เราได้ยินไหม
เราไม่ได้อยากให้ทุกคนได้ยินไง
อ่า
แค่อยากเก็บไว้ฟังกันสองคน
ทุกคนช่วยปิดหูได้ไหมครับ อุ้ยทุกคนปิดกันหมดแล้ว
เดี๋ยวเรากระซิบให้ได้หน่อยกระซิบไม่ได้กระซิบเลยค่ะ
แต่ที่มีอย่างเงี้ย
โอ้
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เอาล่ะไม่บอกกลับหรอก
<laughs>
<laughs> จริงๆเวลาเขามี moment หวานให้เราเนี่ยเรา feedback กับเขายังไง
ผมรู้สึกดีครับ
ชอบ ชอบ
ใช่เพราะว่าคือ จริงๆเขาเรียกว่าใครที่ทำดีกับเราเราต้องรู้สึกดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าการที่เขาทำกับเราเราก็รู้สึกดีแล้วก็รู้สึกแบบมีความสุขบางทีแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะที่มันอาจจะเป็นธรรมดาที่เรามองข้ามอ่ะมันอาจจะทำให้วันนั้นเรามีความสุขมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราแบบ enjoy ชีวิตมากขึ้นก็ได้อย่างเช่นการยิ้มวันนี้ผมยิ้มให้กับคนคนหนึ่งแล้วเขาก็ได้รับรอยยิ้มผมไปแล้วเขาก็ไปส่งต่อรอยยิ้มนั้นต่อไปมันก็เหมือนเป็นการส่งต่อความสุข เหมือนกับเขาที่เวลาเขาทำกับผมผมก็มี energy แล้วผมก็ยิ้มให้กับแฟนๆทุกคนส่วนหนึ่งที่รอยยิ้มที่มีทุกวันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะเขาด้วย
อาจจะเป็นไปได้
เออ อ่ะฝากซีรีส์หน่อยแล้วกันค่ะ
โอเคฝากซีรีส์แล้วนะถึงจะ อะไรฮะอะไรฮะ อะไรกันฮะ
ฝากซีรีส์นะ
เอาจริงๆ พูดสั้นๆแล้วกันไม่อยากขายเยอะก็พูดแค่ว่าซีรีส์สนุกมากโคตรๆแล้วก็แบบเป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่ามันดีแล้วก็คุ้มค่าสุดๆในการดูอยากให้ทุกคนฮะ โอเคเอาใหม่หนึ่งสองสาม ก็ฝากสั้นๆแล้วกันนะครับผมเป็นซีรีส์ที่น่ารักโรแมนติกแล้วก็เป็นซีรีส์ที่ไม่ดูถูกคนดูแน่นอนใครที่กดเข้ามายิ้มแย้มมีความสุขแล้วก็อยากติดตามตอนต่อไปแน่นอนครับ EP 5 ที่ผ่านมาก็เข้มข้นสุดๆคิดว่าเป็น EP ที่ตั้งใจทำมากแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบ EP ต่อไปก็ไม่น้อยหน้าแน่นอนครับก็ฝากด้วยนะครับผม Sunset X Vibe เพียงชลาลัยครับ
ใช่ครับก็ใครที่รู้สึกแบบกำลังหาซีรีส์ดูรู้สึกว่าช่วงนี้ว่างๆเหงาๆหรือว่าช่วงนี้เครียดก็แล้วแต่จากการทำงานใดๆก็ผมหวังว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่ง choice ที่ทุกคนเลือกแล้วจะมีความสุขทุกครั้งที่ดูแล้วก็จะมี energy บวกแล้วก็จะมีความสุขทั้งอาทิตย์นั้นเลยแล้วผมก็เชื่อว่ามันเป็นซีรีส์ที่สามารถดูได้ ทุกวัยเลยก็สามารถมาดูได้นะครับก็ฝากด้วยนะครับกับเพียงชลาลัย Sunset X Vibe ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ฝากด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ทุกคน คนไหนที่อยากจะได้สกู๊ปใครเพิ่มเติมเชิญด้านในแอร์เย็นๆค่ะตอนนี้
หมดแล้วแม่ โอเคค่ะ
ทลายโต๊ะ
น้องมอสน้องแบงค์เดี๋ยวเสร็จแล้วขอหันทางนี้ด้วยนะคะ
ไปข้างในเย็นๆ PR จะตายแล้วค่ะ ตามไปห้อง PR เลยค่ะ